เยอะครับลาวัลย์บ้านนาครับ
ตกลง ครูไพบูลย์เนี่ยนะคะ
ครับ
นิดหนึ่งว่าแล้วถึงเวลาที่ท่านเสียชีวิตท่านก็เสียชีวิตด้วยโรคนี้เลยนะใช่ไหมคะ
เสียชีวิตด้วย
เป็นด้วยโรคนี้มากี่ปี
มีแผลในลำไส้ในกระเพาะนะฮะเลือดออกไม่หยุด
อ๋อ
ก็เลยเสียชีวิตเพราะว่าช่วง เสียชีวิตเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2515 เพราะว่าช่วงนั้น ชื่อไพบูลย์บุตรขันขายดีมากหลังจากแต่งเพลงมนรักลูกทุ่งในปี 2513 ภาพยนตร์แทบทุกเรื่อง
อ๋อมนต์รักลูกทุ่งด้วยเหรอฮะ
เออ
โอ้โห
ภาพยนตร์แทบทุกเรื่องเนี่ยต้องมาขอท่านฝนเดือนหกมนรักลูกทุ่งยมบาลเจ้าขา
ทั้งนั้นเลยนะ
แต่งเพลงที่วันละ3เพลง4เพลง
ผมเป็นอัจฉริยะ
ตีหนึ่งตีสองคุณชุติมาสมนรัตน์มาเคาะประตูบ้านแต่งเพลงให้หน่อยก็เป็นเพลงแววเสียงซึงอะไรเงี้ย
โอ้โห
แต่งเพลงเยอะมาก
โอ้ยท่านตอนที่แว
ทำงานหนัก
ก็แสดงว่าที่ผมฟังอย่างนี้นี่อัจฉริยะเลยนะ
วเสียงซึงเนี่ย อัจฉริยะมากค่ะ
เพราะว่าสามารถแต่งเพลงได้และดีด้วยนะฮะ
วันละ 3-4เพลง
คนไม่รู้ว่าครูไพบูลย์เป็นคนแต่งนะครับแต่ว่าถ้าเปิดเพลงมาแล้วเนี่ย
เนื้อเพลง ครับ
คนจะจำได้หมดนะฮะ คุณโด่งก็อ๋ออันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่เหรอ
ใช่ที่พี่พูดมาทั้งหมดนี้
นี่แววเสียงซึงมนรักลูกทุ่งเนี่ยมันยังอยู่ในยุคนี้แล้วนะ
ผมเคยได้ยินหมดเลย นะและร้องหลายซ้ำหลาย
ครับ เพราะว่ามี cover เวอร์ชันใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ
เยอะมากนักร้องจนกระทั่งไม่รู้ว่านักร้องต้นฉบับจริงๆ เป็นใครแล้ว
ครับ
ตอนนี้นะครับ
นะคะ
ครับ
ก็นี่คือเรื่องราว
เรื่องราวที่มาของเพลงค่าน้ำนมเกี่ยวกับเพลงที่เกี่ยวกับวันแม่ที่ยังอมตะ
เรื่องราวของเพลงค่าน้ำนม ครับ อยู่จนถึงทุกวันนี้
และน่าจะเป็นเพลงประจ
วันแม่แล้วล่ะทีนี้นะ
ำชาติไทยประจำวันแม่
ตลอดไป
นะประจำภาษาไทยตลอดไปครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับพักเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่ง
นะคะ
ซึ่งเป็นคุณแม่ที่สูญเสียลูกไปจะมาถามดูว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะฮะคุณแม่น้องเกดครับช่วงหน้าครับ
เลือดในอกผสม ปวดเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวนชวนให้
ครับ นี่แหละประเทศไทยในช่วงของบรรยากาศวันแม่นะครับเมื่อสักครู่ก็ได้คุยถึงที่มาที่ไปของเพลงเมื่อสักครู่นี้นะค่าน้ำนม
จ้ะ
ทีนี้บรรยากาศวันแม่เมื่อวานนี้ครับ
เดี๋ยวถามหน่อยตัวเองอ่ะวันแม่นี่ทำอะไรบ้าง
คุณแม่อยู่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เดินทางไปหาเพราะงานมันติดกันอย่างนี้แต่ก็โทรศัพท์ไปหานะครับ
น่ารักมาก
ก็โทรศัพท์ไปบอกคุณแม่ว่า สุขสันต์วันแม่นะลูกไม่เคยลืมแม่นะแต่ว่าจริงๆวันแม่สำคัญของผมจริงๆนะพี่ต้อยคือวันเกิดของผมเนี่ย
วันเกิดของคุณแม่ อ๋อวันเกิดของเรา
ครับเป็นวันสำคัญคือเป็นวันแม่ของผมวันนั้นแต่อันนี้เป็นวันแม่ซึ่ง
เป็นวันแม่ของประเทศ
ต้อง เป็นสากลเป็นวันแม่สากลนะครับซึ่งที่บอกว่าวันแม่สากลเนี่ยเมื่อวานนี้ก็จะมีเป็นโอกาสที่ลูกจะต้องไปหาแม่ทุกคน
เป็นสากล นะคะ ใช่
นะครับทีนี้มันก็เป็นบรรยากาศซึ่งบังเอิญถ้าเกิดว่า วันนี้ลูกไม่ไปหาเนี่ยคุณแม่ก็อาจจะน้อยอกน้อยใจหรือคิดอะไรได้ ก็เลยคิดไปถึงว่าเมื่อวานนี้ยังมีแม่บางท่าน ซึ่งสูญเสียลูกไป
อืมฮึ
นะครับแล้วก็คุณลูกบางท่านซึ่งอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปกราบคุณแม่
คือ ในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของร้านอาหาร
ครับ
นะคะวันแม่เนี่ยก็จะเป็นวันที่ลูกๆเขาพาแม่เข้ามาเลี้ยง
ครับเยอะไปหมดนะเมื่อวานนี้
นะโอ้เต็มไปหมดเลยแน่นขนาดนะร้านอื่นก็แน่นขนาดหมด
เป็นบรรยากาศที่มาดูแล้วมีความสุขมาก family มากนะฮะ
นะคะแต่ถึงวันแม่เมื่อไหร่เนี่ยพี่ก็มีความเศร้านะ
เอาทำไมล่ะพี่ต้อย
อาจจะเป็นอยู่เคสเดียวกับที่โด่งพูดอ่ะคือเป็นคนที่เสียแม่ไปตั้งแต่อายุ 4 ขวบ
อ๋อ
ครับ
พอวันแม่ที่ร้านเราเนี่ยนะโอ้โหคนก็พาแม่มาเลี้ยงกันนะเรามองแล้วเนี่ยเรา
คนเยอะ แล้วแม่เราล่ะ
เราไม่มีแม่จะให้เลี้ยง
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีแม่ให้เลี้ยงเราในชีวิตเราเนี่ยเรามีร้านอาหารแต่เราไม่ได้เลี้ยงแม่เรา
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยก็คือความรู้สึกของเรา
ก็เลยอยากจะวันนี้อยากจะมาถามความรู้สึกกับคุณแม่เพราะบางทีเรามองแต่คนที่มีแม่มีลูกกันอบอุ่นแต่คนกลุ่มนี้ยังมีอยู่นะครับในสังคม
นี่โด่งรู้ไหมจ๊ะก็ยังมีแม่ที่รอคอยที่อยากให้ลูกไปเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ที่ถูกลูกเอาไปทิ้งไว้สถานสงเคราะห์
ครับ ครับ
คนเหล่านี้พอวันที่12ก็มีคนนั้นคนนี้ไปเยี่ยมเขาก็
เขาก็รอ
ครับ
มองว่า
เป็นวันที่เศร้าใจที่สุด
ทำไมไม่มีใครมาหาฉันบ้าง
นะ ครับ
ครับ
แต่ในทำนองเดียวกันก็ยังในฝ่ายลูกก็ยังมีลูกอีกบางกลุ่มที่มีความรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าแม่ของตัวเนี่ยเป็นใคร
ครับ
เพราะฉะนั้นในวันแม่เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ละคนกัน
ครับ
นะคะในความรู้สึกของคนที่เป็นแม่และคนที่เป็นลูก
ครับ วันนี้ผมมีคุณแม่ที่สูญเสียลูกไปนะครับในเหตุการณ์
ค่ะ
สลายการชุมนุม
อืม
นะครับคือคนที่เสียชีวิตคือน้องเกด
ครับ
และวันนี้ที่อยู่ในสายคือคุณแม่น้องเกดนะครับเราคุยกับคุณแม่น้องเกดนิดนึงฮะสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพเยาอัค
คุณพยาว
พยาอัค
ฮา
อาคาอาจครับ
หาสครับผม
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงได้เห็นเจ้าหน้าที่ติดต่อบอกว่าคุณแม่น้องเก๋ไม่ค่อยสบาย
อ๋อเหรอครับ
ไม่งั้นคงได้มาร่วมออกรายการวันนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งกลับออกจากโรงพยาบาลมาได้วันเดียวเอง
อ๋อเป็นอะไรคะ
คือหมอนรองกระดูกมันเคลื่อนทับเส้นประสาทอะค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยการเดินการอะไรมันจะช้านิดนึงก็เลยคุณหมอเลยต้องให้รักษาตัวก่อน
อ๋อค่ะดูแล
หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับประสาทหลังจากได้ อ่านผลสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยว่าประเด็นนะฮะตรงนั้น
ค่ะ
นี่อยากจะถามนิดนึงว่าเมื่อวานนี้คุณแม่ครับเมื่อวานเป็นบรรยากาศวันแม่
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลป่ะครับเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้อยู่บ้านแล้วค่ะ กลับมาแล้วพอดี
แล้วเป็นไงฮะบรรยากาศวันแม่
กลับมา
ในความรู้สึกของคุณพเยา
มีคุณลูกๆมาเยี่ยมเพราะคุณแม่มีลูกอีกคนหนึ่งสองคนใช่ไหมฮะ
คือมันเป็นความรู้สึกตั้งแต่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะว่า
ครับ
ถ้าลูกสาวเรายังอยู่
อืม
เขาจะต้องมานอนเฝ้าแม่เขา
อืม
ครับ
ค่ะคุณพเยา
เวลาแม่หรือพ่อป่วยอะไรพวกเนี้ย
พอยิ่งใกล้วันแม่เข้าไปเนี่ยก็ความรู้สึกมันยิ่งย้อนกลับไปคิดถึงว่าวันที่น้องเกดยังอยู่
ถึงลูก
เขาจะต้องทำอะไรให้คุณแม่บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
เขาก็มากอดมาเล่นมาหอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนนั้นจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งวันนั้นพอดี เขาอยู่โรงพยาบาลเขาเลิกงานเนี่ยออกเวรมาเสร็จแล้วพอดีเขาได้ข่าวน้องโทรบอกว่าแม่ลื่นล้มในหลังบ้านเพราะหลังบ้านยังไม่ได้ต่อ
อืม อืม
หลังคามันก็จะโล่งใช่ไหมฝนตกอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นน้ำเงี้ย
อืม ครับ
พอเขากลับมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเขาขึ้นห้องนอนมาก่อน
อืม
แต่มาลงมาดูอีกทีหนึ่งเขาไปนั่งขัดหลังบ้าน
อืม
ขัดหลังบ้านแล้วบอกแม่ว่าแม่หนูขัดแล้วน้ำลงมาแล้วแม่ระวังนะ
อ๋อ แม่จะได้ไม่
ไม่ลื่น
อืม
ลื่น
แล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย
แม่จะไม่ลื่น
อืม
อืม
เขาไปขัดหลังบ้านก็นึกว่าเขานอนเขาตื่นมาแล้วก็ไปอยู่เวรดึกกลับบ้านแล้วก็จะนอน
อืม
ค่ะ
ก็ไปขัดหลังบ้านขัดอะไรเขากลัวแม่ลื่นล้มอีกบอกแม่เลย
อืม
ครับ
ระวังนะแม่อะไรอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะสั่งตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
คือน้องเกดนี่ไม่ใช่ว่าจะดีกับแม่เฉพาะวันแม่
ก็มีคน
ดีกับแม่
ใช่
คือ
ตลอด
ตลอด
ดีกับทุกคนครับ
ใช่ดีกับทุกคน
ฮะ ทั้งแม่ทั้งคนทั่วไปนะฮะ
เพราะถ้าค่ะ ใช่เพราะ
เขาเป็นจิตอาสา
จิตอาสานะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็น้องเกดนี่ตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับที่เลี้ยงดูมาครับ
เขาไม่เคยทำความไม่สบายใจให้แม่ให้พ่อเลย ถึงไหนที่แค่ว่าเด็กรุ่นนี้อยากจะได้อะไรต่ออะไรน้องเกดไม่เคยขอพ่อขอแม่เลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่เคยว่าเอ้ยแม่หนูอยากได้นั่นอยากได้นี่ไม่ กระทั่งเสื้อผ้านักเรียนเขาไม่เคยจะคับจะอะไรไม่เคยบ่นมีแต่เราจะมาดูลูกคับเราถึงจะไปซื้อให้เขาเขาไม่เคยขอเลย
อืม
ว่าต้องซื้อนั่นใหม่ไอ้นี่ใหม่เพราะเขารู้ว่าพ่อแม่ลำบากเขาไม่เคยขออะไรเลย
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นเด็กดีมากบอก
ค่ะ คุณ
วันครับพี่ต้น
ค่ะโทษนะคะคุณพยาวคะ สิ่งที่ประทับใจคุณพยาวที่สุดนะคะในการกระทำของน้องเกดเนี่ยในชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรคะ
เป็นเรื่องที่ เขาทำความภูมิใจให้แม่ทุกเรื่องในเรื่องที่เขาจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยนำเรื่องเสื่อมเสียมีแต่เรื่องช่วยเหลือมันช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความภูมิใจของแม่
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาทำแล้วเขาเล่าเรามีความภูมิใจว่าลูกเราเป็นคนที่ ความคิดดีใฝ่ดีมีจิตใจเมตตา
ครับ
สิ่งที่น้องเกดทำทุกอย่างในตลอดชีวิตนี้ดิฉันบอกตรงว่ามีความภูมิใจใน กับเขามากแทบทุกเรื่อง
ค่ะ
คุณแม่จำบรรยากาศวันแม่ครั้งสุดท้ายที่น้องเกดยังมีชีวิตอยู่ได้ไหมครับ
เขาก็ให้การ์ด
อยากให้เล่าสักหน่อยครับว่าวันนั้นเป็นยังไงครับ
พร้อมกับน้องๆเขาเขียนการ์ดใบหนึ่งรวมกันกับน้องๆ
ครับ
ค่ะ
สามคนพี่น้อง
อืม ครับ
แล้วก็เอาพวงมาลัยมาไหว้ ซึ่งเขาก็เขินเพราะตอนนั้นเป็นช่วงนั้นมันกำลังจะโปรโมทการวันแม่ใหม่ๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็เขินแต่เขาก็ทำสามคนพี่น้องเขียนการ์ดมาใบหนึ่งแล้วก็เอาพวงมาลัยมาไหว้แม่
อืม
ค่ะ
ครับ
เราก็ยิ้มต่างคนก็ต่างเขินทั้งแม่ทั้งลูกเพราะไม่เคยทำแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ถามว่าพอ
ฮะ
อืม
เขาทำแล้วมีความรู้สึกว่า ประทับใจในสิ่งที่ลูกทำให้เรา
แล้วเมื่อวานนี้ คุณลูกอีกสองคนก็ทำอะไรให้คุณแม่ครับ
ดูแลแม่ มาดูแลแม่แทนเพราะแม่ป่วย
มัน อืมนะครับ
อืมแม่
ค่ะ
มาคอยดูแลแม่แทน
แต่บรรยากาศของครอบครัวก็ยังนึกถึงน้องเกดอยู่
ก็ นอนอยู่โรงพยาบาลนะนอนนึกถึงเขาแล้วก็ร้องไห้
อืม
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ
ร้องไห้บอกตรงๆเป็นวันแม่ที่ดิฉันก็ต้องร้องไห้เพราะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
คุณวัดคะคุณวัดมีอะไร
ถามไม่ออกนะ ใจ
พี่วัดคือมันมีประเด็นนิดนึงฮะก็โยงนิดนึงเพราะประเด็นนี้ค่อนข้าง
ผมเข้าใจผมไม่เคยผ่านความสูญเสียอย่างนี้แต่ผม
เข้าใจ
เข้าใจได้ระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถเข้าใจได้เท่า
ครับ
ที่คุณพยาวรู้สึก
คุณ พยาวรู้สึกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เราไม่ได้เจอตรงนั้นด้วยตัวเอง
ค่ะ
ไม่มีวันที่จะเข้าใจได้ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
แต่เราพอเข้าใจ และนอกจากนั้นก็คือว่า มันก็ยังมี รายงานผลสอบของ กรรมการสิทธิมนุษยชนคดีสลายม็อบ53นะครับที่เขาบอกว่า อะไรว่า ไอ้กรณี6ศพที่วัดปทุมวนารามนะครับหลังจาก
ค่ะ
กลุ่มนปช.ประกาศยุติการชุมนุมเมื่อวันที่19 พค 53แล้วก็เวลาประมาณ6 นาฬิการัฐบาลโดยสช.ได้ปฏิบัติการเข้มงวดขึ้นกระทั่ง 13.30 น.
ค่ะ
แกนนำนปช.ประกาศยุติชุมนุม จากนั้นมีการเผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์ต่อเนื่องไปถึงศูนย์การค้าบิ๊กซีและเหตุการณ์การยิงปะทะ กันทั้งสองฝ่ายนะครับ เขาสรุปอย่างนี้ ระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารกับกลุ่มบุคคลติดอาวุธยังมีการยิงต่อเนื่องถึงเวลา 18.30 น.โดยมีการยิงปะทะกันโดยรอบนอกบริเวณวัดปทุมวนารามและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการได้ปฏิบัติการควบคุมสถานการณ์บริเวณรางรถไฟฟ้าวัดปทุมวนารามซึ่งมีกลุ่มบุคคลติดอาวุธวิ่งหลบหนีไปมาและหลบเข้าไปในวัดปทุมวนารามแล้วยิงอาวุธใส่เจ้าหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่จึงมีความจำเป็นต้องป้องกันตนเองปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต6ศพและบาดเจ็บ7คนบริเวณวัดปทุมวนาราม นะครับ และบอกว่าศพของผู้เสียชีวิตบางศพได้เสียชีวิตนอกวัดบางศพเสียชีวิตหน้าวัดบางศพไม่รู้ว่าเสียชีวิตบริเวณใด
ค่ะ
แต่ศพทั้ง6ได้ถูกเคลื่อนย้ายเข้าไปในวัดภายหลังจากที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
อันนี้หมายความว่าเป็นผลสอบ
อันนี้ ของกสม.
ของกสม.ก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยค่ะ
คือ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ
คือภาพรวมสรุปว่าการเสียชีวิต
เขาพูดอย่างนี้เนี่ยในฐานะ ซึ่งเป็นแม่ของน้องเกดซึ่งเสียเป็นหนึ่งใน6ศพตรงนั้น แม่พะเยามีความคิดเห็นอย่างไรต่อการสรุปของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่สรุปมาอย่างนี้ครับ
ก็ต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นความผิดพลาดของเขาและสังคมได้ลงโทษเขาเยอะมากตอนนี้สังคมได้ลงโทษ โดยเฉพาะประธานกรรมการสิทธิ์ที่เขาต้องรับเต็มๆนะคะที่เขาตอบสังคมตอนนี้ก็ยังตอบสังคมไม่ได้เลย
ครับ
นี่แหละค่ะสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับแล้ว
ครับ
ดิฉันก็ต้องบอกได้ตรงๆว่าในหลักของสิทธิมนุษยชนจะตอนนั้นเป็นของคอปอะไรออกมาแล้วแต่ว่ามีโดนเสียง
ครับ
หรืออะไรดิฉันว่ามากเข้าของกรรมการสิทธิ์นี่ซึ่งออกมาแบบว่าได้เอียงมากเลย เกลียดสุดดิฉันเคยไปร้อง ประธานกรรมการสิทธิ์หลายครั้งแล้วถ้าหน้าข่าวจะจำได้ว่าดิฉันเรียกร้องให้เขาลาออก
ครับ
จากตำแหน่งซะ
ครับ
เพราะเรารู้แล้วว่าเขาไม่เป็นธรรมเลยตรงนี้และข้อมูลต่างๆที่เขาได้รับมา
แล้วถ้าเขายังไม่ลาออกจะเคลื่อนไหวต่อไปไหมครับแม่น้องเกดครับ
โอ้ดิฉันคิดว่านะ ถ้าดิฉันเปรียบแค่ถ้าดิฉันเป็นคุณอมรานะในเวลานี้นะดิฉันคิดว่าน่าจะลาออกเถอะค่ะ เป็นการสารภาพบาปไปในตัวเพราะคุณได้ทำอะไรผิดพลาดลงไป
ครับ ครับ
ดิฉันแนะนำนะคะ ว่าอย่าให้ใครต้องไปยืนไล่เลยมันไม่ไหวแล้วว่าคุณอายุขนาดนั้นระดับนั้นแล้วว่าถอยตัวเองออกมาดีกว่าค่ะถ้าคุณรู้ว่าคุณพลาดไปแล้ว น่าจะแก้ตัวในตรงนี้ที่ว่าลาออกเถอะ แล้วองค์กรอิสระนี้หาคนมาทำใหม่มาทำหน้าที่แทนใหม่ให้มันดูดีให้มันมี ศักยภาพและมีศักดิ์มีสีมากกว่านี้ดีกว่าค่ะดิฉันบอกได้แค่นั้น เพราะตอนนี้บอกตรงว่าไม่อยากพูดอะไรมากเพราะสังคมลงโทษไปเยอะแล้ว ดิฉันมองตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ โดนถล่มเยอะแล้ว
ครับ
กรรมการสิทธิ์เนี่ย
ก็จริงๆผลสรุปตรงนี้เนี่ยโดยรวมนะแม่นะคุณแม่ครับอ่านโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ได้พูดถึงสิทธิของผู้ชุมนุมสักเท่าไหร่เลยนะฮะที่โดนละเมิดโดยเฉพาะคนที่เสียชีวิตเพราะประเด็นอย่างนี้นะกรรมการสิทธิ์โยนไปให้บอกว่าเป็นศาลเขาพิจารณาอยู่เพราะฉะนั้นกรรมการสิทธิ์จะไม่พูดถึง
ไม่ ใช่ค่ะ
เขากล่าวอ้างว่าที่รัฐต้องทำอย่างนี้เพราะว่าผู้ชุมนุมเนี่ยละเมิดรัฐธรรมนูญการชุมนุมไม่ได้อยู่ในขอบเขตรัฐธรรมนูญเช่นมีการกีดขวางทางจราจร
ครับ
ผมถามว่าแล้วเวลาไอ้พวกม็อบอื่นนะ ม็อบพันธมิตรเขาก็ปิดตรงสะพานอะไรนะสะพาน
สะพาน
หลังทำเนียบ
ปิดสนามบินด้วยซ้ำ
ปิดสนามบิน
ฮะ
อันนั้น
คือกระทบกระเทือนสิทธิ์คนทั่วโลกเลยว่างั้น
ไม่ละเมิดรัฐธรรมนูญหรือ
นะฮะ ครับ
เมื่อละเมิดรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐบาลจึงสามารถที่จะขอคืนพื้นที่กระชับพื้นที่ได้นี่
คุณแม่ครับ
ในข้อต้นๆมานะของกสมเนี่ย
ถาม นิดนึงฮะเพราะกรรมการสิทธิ์นี่เขาสรุปแบบนี้จริงๆนะฮะว่าการใช้อาวุธการประกาศพรบฉุกเฉิน
อาวุธก็มีหนังสติ๊กก็บอกเป็นอาวุธนะครับเนี่ยบอกว่า
หมายถึงฝ่ายรัฐบาลเนี่ยครับ
เมื่อพิจารณาถึงเหตุการณ์และความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้ชุมนุมใช้เด็กและสตรีเป็นโล่มนุษย์
นะฮะ
ใช้ไม้ปลายแหลมก้อนอิฐตัวหนอนหนังสติ๊กที่ใช้น็อตเป็นลูกกระสุนนี่อาวุธของผู้ชุมนุมครับ
ทีนี้ผม
รวมทั้งมีพยานบุคคลยืนยันว่าผู้ชุมนุม